กลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในยานพาหนะที่น่าตื่นเต้นและถูกพูดถึงมากที่สุดในวงการกลาโหมของประเทศไทย นั่นก็คือรถจี๊ปทหารที่ถูกออกแบบและผลิตมาเพื่อตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ พร้อมทั้งยังเป็นออฟโรดสายโหดที่หลายคนให้ความสนใจ รถรุ่นนี้ไม่เพียงแต่ดึงดูดความสนใจจากผู้เชี่ยวชาญด้านการทหาร แต่ยังรวมไปถึงคอรถทั่วไปเพราะมันผสมผสานดีไซน์ที่แข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำสมัยและราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับต่างประเทศสำหรับประเทศไทยที่กำลังเร่งพัฒนากองทัพและลงทุนในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายใน รถจี๊ปคันนี้จึงไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังความเป็นอิสระและความก้าวหน้าเชิงยุทธวิธี เมื่อคุณมองแอร์วอปแรกสิ่งที่เห็นได้ชัดคือดีไซน์ที่ดุดัน แข็งแรงและบอกได้ทันทีว่านี่ไม่ใช่รถ SUV ธรรมดาตัวถังที่มีเกราะกันกระสุนระยะความสูงจากพื้นดินที่มาก และเส้นสายตัวรถที่เฉียบคมแสดงถึงความพร้อมสำหรับทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นป่าเขาทะเลทรายหรือแม้แต่สนามรบการออกแบบได้รับแรงบันดาลใจจากยานเกราะระดับโลก แต่ถูกปรับให้เข้ากับภูมิประเทศและสภาพอากาศของไทย มันไม่ได้สร้างมาเพื่อความเท่เพียงอย่างเดียว แต่เน้นไปที่การใช้งานจริงสำหรับภารกิจของทหาร สมรรถนะคือจุดที่รถคันนี้โดดเด่นมาก ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ดีเซลแรงบิดสูง ให้กำลังมากพอแม้บรรทุกเต็มกำลัง ทั้งทหารและยุทโธปกรณ์รายงานระบุว่าเครื่องยนต์ให้กำลังประมาณ 250-300 แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่นซึ่งอาจไม่ฟังดูแรงเท่ารถสปอร์ต แต่ในโลกของทหารแรงบิดและความทนทานสำคัญกว่าความเร็วสูงสุด รถจี๊ปคันนี้ถูกทดสอบแล้วว่าสามารถไต่เขาสูง ลุยทางหินข้ามลำธารหรือวิ่งบนพื้นทรายได้อย่างมั่นใจ เกียร์และระบบส่งกำลังถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อการใช้งานหนักแต่ยังคงความนุ่มนวล ระบบช่วงล่างก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ ประเทศไทยมีภูมิประเทศที่ท้าทาย ทั้งภูเขาทางดินหรือพื้นที่ชื้นแฉะรถทั่วไปคงรับมือไม่ไหวแต่รถจี๊ปทหารคันนี้ใช้ช่วงล่างอิสระด้านหน้าและระบบ multi-link เสริมความแข็งแรงด้านหลังทำให้ทั้งนั่งสบายและทนทานทหารที่โดยสารด้านหลังจะไม่รู้สึกเหนื่อยล้าแม้ต้องเดินทางข้ามพื้นที่ขรุขระนานๆระบบกันสะเทือนดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี จึงเหมาะไม่เพียงแต่ใช้ในภารกิจรบ แต่ยังใช้ในงานกู้ภัยและช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อีกด้วย เรื่องความปลอดภัยรถจี๊ปคันนี้ถูกสร้างมาเหมือนป้อมปราการเคลื่อนที่ ตัวถังเกราะกันกระสุนกระจกกันกระสุนและแผ่นเหล็กเสริมใต้ท้องรถช่วยให้สามารถป้องกันกระสุนเศษระเบิดและแรงระเบิดขนาดเล็กได้จุดเด่นคือความสมดุลระหว่างเกราะและความคล่องตัว เกราะที่หนาเกินไปจะทำให้รถเชื่องช้า แต่รุ่นนี้ออกแบบมาให้ทั้งปลอดภัยและคล่องแคล่วไปพร้อมกัน ภายในรถยังเต็มไปด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย การรบยุคใหม่ไม่ได้อาศัยแค่เครื่องยนต์และเกราะ แต่ต้องมีระบบสื่อสารและนำทางที่ทันสมัย รถคันนี้จึงมาพร้อมระบบ GPS ที่แม่นยำอุปกรณ์สื่อสารเข้ารหัสกล้องมองกลางคืน และแม้แต่การเชื่อมต่อกับโดรนห้องโดยสารด้านหน้าดูเหมือนศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่มากกว่ารถทั่วไป ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่าย และตอบโจทย์การปฏิบัติภารกิจ อีกจุดที่น่าพูดถึงคือความประหยัดน้ำมัน ยานพาหนะทางทหารส่วนใหญ่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงมาก แต่รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีระยะทางต่อถังที่น่าประทับใจ สามารถวิ่งได้กว่า 600 กิโลเมตร ต่อการเติม 1 ถังขึ้นอยู่กับรุ่นซึ่งถือว่าได้เปรียบมากในการปฏิบัติการระยะยาว ภายในสามารถบรรทุกทหารได้ 6-8 นายพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ขึ้นอยู่กับการปรับแต่งห้องโดยสารเน้นความทนทานวัสดุแข็งแรงและทำความสะอาดง่าย สามารถปรับรูปแบบได้หลากหลายทั้งเป็นรถลำเลียงพลรถบัญชาการรถพยาบาลสนามหรือแม้แต่ติดตั้งอาวุธเบาความยืดหยุ่นนี้ทำให้มันเป็นมากกว่ารถจี๊ปแต่คือยานรบอเนกประสงค์ เมื่อเปรียบเทียบกับรถทหารจากต่างประเทศ เช่น Humvee ของอเมริกาดงเฟงของจีนหรือ GAZ ไทย GR ของรัสเซียรถจี๊ปไทยถือว่าทำได้ดีมาก Humvee แข็งแกร่งแต่มีราคาสูงมากส่วนจีนแม้ราคาถูกกว่าแต่บางครั้งขาดความทนทาน รุ่นของไทยอยู่ตรงกลางพอดีทั้งราคาเหมาะสมสมรรถนะดีและปรับใช้กับภูมิประเทศของไทยและอาเซียนได้อย่างลงตัว เรื่องราคาคือสิ่งที่หลายคนสนใจมากที่สุด แม้ราคาที่แน่ชัดจะไม่ถูกเปิดเผย แต่จากรายงานอุตสาหกรรมป้องกันประเทศคาดว่าราคาต่อคันอยู่ประมาณ 4-6 ล้านบาท หรือราว 120,000 ถึง 180,000 ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถือว่าต่ำกว่ารถจากตะวันตกที่อาจสูงถึง 10-15 ล้านบาทจุดแข็งสำคัญคือการผลิตในประเทศ ลดการนำเข้า และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในประเทศอย่างคุ้มค่า สำหรับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย รถจี๊ปคันนี้เป็นเหมือนก้าวสำคัญ มันแสดงถึงความสามารถในการพึ่งพาตนเอง ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าจากต่างชาติทั้งหมด และยังสร้างงานสร้างรายได้ให้กับอุตสาหกรรมในประเทศ อีกทั้งยังมีศักยภาพในการส่งออกไปยังประเทศเพื่อนบ้านในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีภูมิประเทศคล้ายคลึงกัน การใช้งานจริงไม่ได้จำกัดอยู่แค่สนามรบ แต่ยังถูกพิจารณาใช้ในภารกิจกู้ภัยและบรรเทาสาธารณภัย เช่นน้ำท่วมดินถล่มหรือพื้นที่เข้าถึงยากความสามารถลุยน้ำลุยโคลนและเส้นทางขรุขระทำให้มันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ประสบการณ์การขับขี่ก็ถูกพูดถึงไม่น้อย แม้ตัวรถใหญ่และหนักแต่ระบบพวงมาลัย Power ช่วยให้ควบคุมได้ง่าย ระบบเบรก ABS และระบบควบคุมการทรงตัวเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ทัศนวิสัยแม้จะมีเกราะหนาแต่ยังถือว่าดี เมื่ออยู่บนทางออฟโรดรถสามารถปีนป่ายสิ่งกีดขวางและวิ่งผ่านโคลนได้อย่างมั่นใจ แน่นอนว่ามีข้อสังเกตเล็กน้อยเช่นอัตราเร่งที่ไม่รวดเร็วเหมือนรถทั่วไป เนื่องจากน้ำหนักเกราะแต่สำหรับรถทหารแล้วนี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ อีกประเด็นคือการบำรุงรักษาที่ต้องใช้ชิ้นส่วนเฉพาะและช่างที่มีความชำนาญ ซึ่งอาจเป็นความท้าทายถ้าอยู่ไกลจากฐานหลัก แต่เมื่อเทียบกับข้อดีทั้งหมดแล้ว ข้อเสียเหล่านี้ถือว่าเล็กน้อยมาก เมื่อมองภาพรวมรถจี๊ปทหารไทยถือว่าเป็นหนึ่งในยานพาหนะที่น่าจับตามองที่สุดในภูมิภาค ดีไซน์แข็งแกร่งเครื่องยนต์ทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัยเกราะป้องกันและราคาที่เหมาะสมรวมกันเป็นแพ็กเกจที่ครบถ้วนสำหรับทหารมันคือคู่หูที่เชื่อถือได้สำหรับกองทัพมันคือสัญลักษณ์ของความก้าวหน้า และสำหรับประเทศมันคือก้าวใหม่ที่สำคัญในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ สำหรับใครที่ชื่นชอบยานพาหนะสายทหารหรือรถออฟโรดสายโหด รถจี๊ปทหารไทยคันนี้คือสิ่งที่ไม่ควรพลาด มันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักร แต่เป็นเรื่องราวขององค์การพัฒนาประเทศไทยในด้านกลาโหม จากความสามารถในการลุยทุกเส้นทาง ไปจนถึงการปกป้องชีวิตผู้โดยสาร แสดงให้เห็นว่ามันถูกสร้างขึ้นด้วยทั้งสมองและกำลัง ดังนั้นครั้งหน้าที่คุณได้ยินเกี่ยวกับการพัฒนากองทัพไทย อย่าลืมนึกถึงรถจี๊ปคันนี้มันไม่ใช่แค่เหล็กกับล้อแต่มันคือป้อมปราการเคลื่อนที่ คู่หูในสนามรบและเป็นสัญลักษณ์ของสิ่งที่ประเทศไทยสามารถทำได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นคอรถนักสะสมข้อมูลการทหารหรือคนที่สนใจเรื่องเศรษฐกิจการป้องกันประเทศ รถจี๊ปทหารไทยคันนี้คือสิ่งที่คุณควรให้ความสนใจ และนี่ก็คือการรีวิวแบบละเอียดตั้งแต่ดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีการป้องกันความยืดหยุ่นการเปรียบเทียบระดับนานาชาติไปจนถึงราคาที่จับต้องได้รถจี๊ปคันนี้คือหนึ่งในยานพาหนะที่น่าภาคภูมิใจที่สุดของไทย และในอนาคตเราอาจได้เห็นรุ่นที่พัฒนาใหม่ๆที่ยิ่งกว่าคันนี้ก็เป็นได้